หนุ่ม
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อ่ะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาแล้วไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อ่ะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับ อืม
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
อีมูนได้ได้ อยู่เนอะฟัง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 
ฟังก่อนฟังฟังลุงก่อนลุงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่ามาเรื่องชาวบ้าน
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงไม่ได้เวลาแต่แรงอยู่ในแรง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนอาหารปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
โอ้ไปก็ได้ ไปก็ได้ นะ ก็ยังโทษไอ้หนุ่มสัญญาขอโทษจ้ะ นะ หนุ่ม
เอ้ย
นี่มานี่เลย ตรงนี้เลยลูก เจ๊นี่น้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกลางน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะเอาให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
มันเข้ามาอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อืมขมมากเลยค่ะ
น้ำหน้า โดนข้าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเกี่ยวกับฉันดีนัก
E. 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 Elephants. E. E. Eggs.
ไข่
E. E. Enter. Enter. Exit. Exit. E.
ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่ก็ยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ